วิทย์ดีเด็ด
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการวิทย์ดีเด็ดครับพบกันทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้กับผมกระจรศักดิ์บำรุงสินมั่นจากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครแห่งนี้นะครับที่จะมาพบกัน ในเรื่องราวนะครับ เด็ดเด็ดทั้งนั้นนะในไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวในแวดวงของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมนะบางทีมีเรื่องของวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมนะครับก็มาเกี่ยวข้องด้วยบ้างหลายต่อหลายตอนเลยนะทั้งหมดนี้อยู่ในรายการนี้วิทย์ดีเด็ดครับถ้าคุณผู้ฟังไม่อยากพลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live นะอย่าลืมเลยนะเข้ามาที่ YouTube ของ RMUTP Live เข้ามาแล้วอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live แห่งนี้ครับสำหรับวิทย์ดีเด็ดในวันนี้ครับวิทย์หน้าหนึ่งครับเรื่องราวจากมหาวิทยาลัยมหิดลครับและสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติครับขับเคลื่อนความร่วมมือเพื่อความเป็นเลิศมุ่งสร้างองค์ความรู้เทคโนโลยีและนวัตกรรมควบคู่กับการพัฒนาบุคลากรวิจัยนะครับเรื่องราว นี้จะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวมาตามฟังกันในช่วงของวิทย์หน้าหนึ่งกันนะครับส่วนช่วงวิทย์ทั่วไทยครับในเรื่องราวของสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติหรือนริศครับจับมือกับอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ครับสมาคมท่องเที่ยวเขาใหญ่ ชมรมดาราศาสตร์ปากช่องและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะจัดมหกรรมท่องเที่ยวดูดาวประจำปีนะครับ Dark Sky Star Party 2025 ครับนะเรื่องราวนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวมาติดตามกันในช่วงของวิทย์ทั่วไทยนะครับส่วนช่วงวิสดารโลกครับมีเรื่องราวของหุ่นยนต์ขนส่งไร้คนขับระดับ 4 ครับคุณผู้ฟังนะเพิ่มพื้นที่เก็บของรองรับการขนส่งอัตโนมัติเต็มรูปแบบเลยนะหุ่นยนต์ตัวนี้มีความน่าสนใจนะครับมีแนวคิดไอเดียอย่างไรเดี๋ยวมาตามฟังกันในช่วงของวิสดารโลกกันช่วงนี้ไปกันก่อนกับวิทย์หน้าหนึ่งครับ
ช่วง วิทย์หน้าหนึ่ง
วิทย์หน้าหนึ่งครับในรายการวิทย์ดีเด็ดครับทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้กับผมกระจรศักดิ์บำรุงสินมั่นครับในช่วงของวิทย์หน้าหนึ่งครับตรงนี้มีเรื่องราวจากมหาวิทยาลัยมหิดลครับและสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติครับขับเคลื่อนความร่วมมือเพื่อความเป็นเลิศมุ่งสร้างองค์ความรู้เทคโนโลยีและนวัตกรรมควบคู่กับการพัฒนาบุคลากรวิจัยพร้อมต่อยอดสู่การสร้างเครือข่ายความร่วมมือทางการวิจัยนะเดี๋ยวนี้เรื่องของการ การวิจัยก็อาจจะมีไม่ได้มีเพียงแค่การไปสร้างองค์ความรู้นะครับเทคโนโลยีและนวัตกรรมก็อาจจะต้องไปถึงเรื่องราวของการพัฒนาบุคลากรวิจัยด้วยนะมีบางทีก็จะมีการอบรมคอร์สที่ว่าจริยธรรมการวิจัยอะไรเงี้ยนะครับหลายต่อหลายที่เลยนะครับนะก็ต้องพัฒนาไปควบคู่กับความรู้ความสามารถนะทักษะทางด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่นักวิจัยอาจจะมีอยู่แล้วนะครับแล้วก็อาจจะควบคู่ไปกับเรื่องราวของการพัฒนาตัวบุคลากรนะครับก็อาจจะเป็นเรื่องของจริยธรรมอะไรประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตรงนี้กันเลยนะครับศาสตราจารย์นายแพทย์ปิยมิตรศรีธราครับอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหิดล และศาสตราจารย์ดร.ชูกิจลิมปิจำนงผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือสวทช.ครับร่วมแถลงเป้าหมายแนวทางและทิศทางของความร่วมมือเพื่อความเป็นเลิศนะครับโดยมีคณะกรรมการอำนวยการเครือข่ายพันธมิตรการวิจัยสหวิทยาการคณะอนุกรรมการบริหารความร่วมมือเพื่อความเป็นเลิศนะครับและคณะผู้บริหารและนักวิจัยทั้งสองหน่วยงานเข้าร่วมงานโดยศาสตราจารย์นายแพทย์ปิยมิตรนะครับบอกว่าการจัดตั้งเครือข่ายพันธมิตรการวิจัยสหวิทยาการระหว่างหน่วยงานครั้งนี้นะครับเป็นการขับเคลื่อนสร้างความเป็นเลิศด้านการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมร่วมกันนะมุ่งสร้างองค์ความรู้เทคโนโลยีและนวัตกรรมควบคู่กับการพัฒนาบุคลากรวิจัยพร้อมต่อยอดสู่การสร้างเครือข่ายความร่วมมือทางการวิจัยเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับแล้วก็นำไปสู่การสร้างผลงาน Research and Innovation ที่มีผลกระทบ สูงนะครับสู่ Real World Impact ใน 3 ประเด็นด้วยกันก็จะมีการพัฒนาคุณภาพชีวิตและสุขภาวะของประชาชนสนับสนุนให้เกิดนโยบายสาธารณะที่เป็นประโยชน์และผลักดันให้เกิดผลผลิตทางเศรษฐกิจและผลดีต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับทางด้านศาสตราจารย์ดร.ชูกิจลิมปิจำนงผู้อำนวยการสวทช.นะบอกว่าสวทช.ครับมุ่งเน้นการ สร้างเสริมการวิจัยพัฒนาออกแบบและวิศวกรรมจนสามารถถ่ายทอดไปสู่การใช้ประโยชน์ผ่านความร่วมมือกับพันธมิตรสำคัญโดยความร่วมมือนี้ครับเป็นการเสริมพลังซึ่งกันและกันนะจนเกิดผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่กว่าผลรวมของแต่ละฝ่ายและเป็นแรงผลักดันให้ความรู้และนวัตกรรมเข้าถึงประชาชนอย่างกว้างขวางสอดคล้องกับเป้าหมายของทั้งสองหน่วยงานนะทั้งนี้ได้เปิดรับสมัครโครงการความร่วมมือเพื่อความเป็นเลิศประจำปี 2568 ตั้งแต่บัดนี้เลยนะครับก็คือจริงๆเปิดตั้งแต่ 4 มีนาคมแล้วนะครับก็แปลว่าเปิดตั้งแต่บัดนี้เลยนะจนถึงวันที่ 30 พฤษภาคมนี้นะครับโดยให้การสนับสนุนโครงการร่วมวิจัยไม่เกิน 3 โครงการต่อปีนะงบประมาณรวมไม่เกิน 4 ล้านบาทต่อโครงการก็คือปีละไม่เกิน 2 ล้านบาทต่อโครงการเนี่ยแหละนะครับ นอกจากนี้ทั้งสองหน่วยงานนะครับยังมีแผนจัดกิจกรรม Networking and Lab Visit นะครับเปิดโอกาสให้นักวิจัยได้สร้างเครือข่ายความร่วมมือนะและต่อยอด สู่การพัฒนา Virtual Research Group หรือ Cluster นะครับในสาขาวิชาต่างๆเพื่อ เสริมความแข็งแกร่งของระบบวิจัยและนวัตกรรมร่วมกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ พูดถึงเรื่องราว ของนะครับการนักวิจัยก็อาจจะไม่ได้มีเพียงแค่นะความรู้ความสามารถทักษะทางด้านเทคโนโลยีนะทักษะทางด้านนวัตกรรมเพียงเดียวอาจจะต้องนะรวมไปถึงนะครับเสริมในเรื่องของการพัฒนาบุคลากรนะครับของนักวิจัยนะเพื่อที่ว่าอาจจะเป็นขวัญและกำลังใจของนักวิจัยนะให้มีขวัญและกำลังใจมากขึ้นและก็อาจจะมีเรื่องของพูดถึงการพัฒนาบุคลากรก็อาจจะรวมไปถึงเรื่องของการพัฒนาจริยธรรมนะครับของนักวิจัยอีกด้วยนะครับซึ่งก็อย่างที่เกริ่นไว้ต้นรายการว่านะฮะมีเดี๋ยวนี้มีเปิดกันหลายต่อหลายที่ในเรื่องของจริยธรรมการวิจัยนะครับนะหลากหลายนะครับก็ขึ้นอยู่ว่านะด้านไหนประมาณนี้นะครับแต่ก็จะมีหลายที่เลยที่เปิดคอร์สนะครับเปิดการอบรมในเรื่องของจริยธรรมของนักวิจัยนะครับหลายต่อหลายที่เลยนะครับ เรื่องของความรู้นะครับเรื่องของความรู้ความสามารถทักษะทางเทคโนโลยีนะครับทักษะทางด้านนวัตกรรมนะครับก็จะต้องพัฒนาไปควบคู่กับเรื่องของจริยธรรมเรื่องของการพัฒนาบุคลากรของนักวิจัยบางทีก็จะเป็นการเสริมขวัญและกำลังใจนะของนักวิจัยให้มีนะครับพลังในเรื่องของการคิดนะครับนะคิดงานนวัตกรรมขึ้นมานะครับหรือว่าต่อยอดงานวิจัยนะครับก่อนหน้านี้ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับก็ขอเป็นกำลังใจนะครับให้กับนักวิจัยทุกท่านเลยนะครับนี่คือเรื่องราวของวิทย์หน้าหนึ่งครับเรื่องราวจากทางมหาวิทยาลัยมหิดลนะแล้วก็สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติครับขับเคลื่อนความร่วมมือเพื่อความเป็นเลิศมุ่งสร้างองค์ความรู้เทคโนโลยีและนวัตกรรมควบคู่กับการพัฒนาบุคลากรวิจัยครับนี่คือเรื่องราวของวิทย์หน้าหนึ่งครับคุณผู้ฟังช่วงหน้าวิทย์ทั่วไทยครับเรื่องราวของสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติหรือนริศครับจับมือกับอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่สมาคมท่องเที่ยวเขาใหญ่นะชมรมดาราศาสตร์ปากช่องและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับจัดมหกรรมท่องเที่ยวดูดาวประจำปี Dark Sky Star Party 2025 นะครับรายละเอียดนะครับของงานนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาฟังกันในช่วงของวิทย์ทั่วไทยครับ
ช่วง วิทย์ทั่วไทย
วิทย์ทั่วไทยครับในรายการวิทย์ดีเด็ดครับทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้กับผมกระจรศักดิ์บำรุงสินมั่นครับสำหรับคุณผู้ฟังที่มีข้อติชมรายการครับมีคำแนะนำหรืออยากให้นำเสนออะไรเนี่ยบอกกันเข้ามาได้เลยนะครับมีหลากหลายช่องทางในการติดต่อสื่อสารมายัง YouTube RMUTP Live แห่งนี้นะได้ไม่ยากเลยไม่ว่าจะเป็นนะช่องทาง Facebook Fanpage พิมพ์คำว่า RMUTP Live ครับแล้วก็ Inbox ทักแชทกับทางทีมงานเจ้าหน้าที่กันได้เลยนะครับหรืออีกหนึ่งช่องทางครับคุณผู้ฟังฟังคลิปเสียงอยู่ตอนนี้ใต้คลิปเสียงครับจะมีช่องคอมเมนต์นะคุณผู้ฟังพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะไม่ว่าจะติชมแนะนำอยากให้นำเสนออะไรบอกกันเข้ามาได้เลยนะครับสะดวกช่องทางไหนก็เลือกสักช่องทางหนึ่งที่สำคัญคุณผู้ฟังฟังรายการวิทย์ดีเด็ดแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยเพื่อเพิ่มยอดวิวให้กับทางรายการแล้วก็ทางYouTube RMUTP Live แห่งนี้ครับสำหรับช่วงนี้วิทย์ทั่วไทยครับเรื่องราวจากสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติหรือนริศนะครับจับมือกับอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่สมาคมท่องเที่ยวเขาใหญ่นะชมรมดาราศาสตร์ปากช่องและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับจัดมหกรรมนะท่องเที่ยวดูดาวประจำปีนะครับ Dark Sky Star Party 2025 ครับณลานกลางเต็นท์จุดชมวิวเขาร่มนะครับนะอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับมีประชาชนเดินทางเข้าร่วมดูดาวและแคมปิ้งหลายพันคนด้วยกันนะฮะโดยในคืนดังกล่าวนะท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวง ดาวนะครับเต็มไปด้วยดาวเลยนะแม้จะมีเมฆมาบดบังเป็นช่วงๆนะแต่อากาศในการจัดงานครั้งนั้นเนี่ยก็เย็นสบายนะให้ผู้เข้าร่วมได้สัมผัสบรรยากาศการชมดาวท่ามกลางธรรมชาติและสัตว์ป่านานาพันธุ์ที่เขาใหญ่ในค่ำคืนสุดพิเศษค่ำคืนนั้นเลยทีเดียวนะครับซึ่งภายในงานครับคุณผู้ฟังมีกล้องโทรทัศน์ให้บริการกว่า60ตัวทั้งจากนริศนะครับโรงเรียนเครือข่ายดาราศาสตร์ชมรมดาราศาสตร์นะแล้วก็นักดาราศาสตร์สมัครเล่นนะครับส่องชมวัตถุท้องฟ้าหลากหลายชนิดนะครับได้แก่ดวงจันทร์เสี้ยวข้างขึ้น1ค่ำดาวพฤหัสบดีดาวอังคารดาวศุกร์รวมถึงวัตถุในห้วงอวกาศลึกนะครับอย่างเช่นเนบิวลาใหญ่ในกลุ่มดาวนายพรานกระจุกดาวรวงผึ้งนะกระจุกกาแล็กซี่บริเวณกลุ่มดาวสิงโตนะก็จะมี M65 M66 แล้วก็ NGC 3628 นะครับ รวมถึงกาแล็กซี่โบสนะแล้วก็ซิก้านะครับในกลุ่มดาวหมีใหญ่นะก็คือรหัส M81 แล้วก็ M82 นะซึ่งบางวัตถุนะครับได้เปิดให้ผู้ร่วมงานเนี่ยได้บันทึกภาพวัตถุท้องฟ้าด้วยมือถือของตนเองอีกด้วยนะครับนอกจากนี้ยังมีการบรรยายการดูดาวเบื้องต้นด้วยตาเปล่านะเรียนรู้วิธีการหาทิศเหนือการวัดมุมท้องฟ้าและร่วมทำกิจกรรมอื่นๆที่น่าสนใจนะอย่างเช่น Light Painting วาดภาพด้วยแสงนะครับแล้วก็ Glow in the Dark ทีม Stars and Planets นะครับ Planets นะป่าเรืองแสงสุดอลังการพร้อมเก็บภาพเป็นที่ระลึก Stellar Light Box นะครับ Box นะประดิษฐ์กล่องกลุ่มดาวเรืองแสงนะครับแล้วก็กิจกรรมส่องสัตว์ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะที่เพิ่มรอบกิจกรรมสำหรับคืนนั้นโดยเฉพาะเลยนะและที่พิเศษสุดๆเลยนะครับก็คือประชาชนที่มาค้างคืนบริเวณลานกางเต็นท์ยังได้ร่วมลุ้นชมทางช้างเผือกยามเช้ากันอีกด้วยเลยนะมหกรรมท่องเที่ยวดูดาวหรือ Dark Sky Star Party นะจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีเลยนะครับโดยจะจัดในเขตอนุรักษ์ท้องฟ้ามืดในประเทศไทยผู้สนใจนะร่วมกิจกรรมในปีถัดไปนะครับปีนี้อาจจะพลาดนะแต่ว่าคุณผู้ฟังท่านไหนที่สนใจอยากจะร่วมกิจกรรมในปีต่อๆไปนะครับก็สามารถติดตามข่าวสารได้ทางเพจ Facebook นริศนะครับสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติแล้วก็เว็บไซต์ www.narit.or.th สำหรับพื้นที่ที่สนใจขึ้นทะเบียนเป็นเขตอนุรักษ์ท้องฟ้ามืดนะฮะก็สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับทางเว็บไซต์ darksky.narit.or.th นะครับโครงการนี้แม้ว่าจะ เสร็จสิ้นไปแล้วล่ะนะครับนะหรือว่าแม้จะว่าอนาคตในปีนี้จะมีการจัดแบบนี้อีกหรือไม่นะครับนะแต่ว่าถ้าสนใจที่จะดูดาวนะครับดูวัตถุบนท้องฟ้าอะไรพวกนี้นะครับนะแล้วอยากจะมี moment นะครับ feel good แบบนี้ก็ต้องฟังนะครับกิจกรรมนะจากทางนริศหรือว่าสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติว่าจะมีการจัดขึ้นนะครับในปีนี้อีกหรือไม่บางทีไม่แน่เซอร์ไพรส์อาจจะมีก็ได้นะครับนะแต่ว่าถ้าตามเนื้อข่าวตรงนี้ก็คือนะก็ต้องเจอกันในปีถัดไปถ้าใครพลาดนะครับกิจกรรมครั้งนี้ปีนี้ก็อาจต้องไปรอฟังข่าวแล้วก็นะครับไปร่วมงานกันปีถัดๆไปนะครับนะสำหรับเรื่องราวของใครที่ชอบดูดาวดูวัตถุบนท้องฟ้านะครับนะอยากดูดาวด้วยตาเปล่านี้หรือว่าอาจจะดูผ่านกล้องนะครับกล้องดูดาวนะก็สามารถที่จะนะครับฟังข่าวดีๆแล้วก็อาจจะไปร่วมกิจกรรมร่วมทริปดังกล่าวนั้นๆได้เลยนะครับรับรองว่านะมีความฟีลกู๊ดมีความสนุกสนานนะสนุกไปกับการดูดาวนะครับทั้งดูด้วยตาเปล่าเองแล้วก็ดูผ่านกล้องดูดาวอีกด้วยนะครับนี่คือเรื่องราวนะครับที่เป็นกิจกรรมที่เสร็จสิ้นไป นะครับ เสร็จสิ้นไปเมื่อไม่นานมานี้แหละนะครับจากทางสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติหรือนริศนะครับได้จับมือกับอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่สมาคมท่องเที่ยวเขาใหญ่ชมรมดาราศาสตร์ปากช่องและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับได้จัดมหกรรมท่องเที่ยวดูดาวประจำปี Dark Sky Star Party 2025 นะครับอย่างที่บอกใครพลาด นะครับปีถัดไปลองฟังข่าวดีๆว่าจะเป็นช่วงวันไหนเดือนไหนนะครับก็ตามฟังให้ดีนะนี่คือเรื่องราวของวิทย์ทั่วไทยครับช่วงหน้าวิสถานโลกครับเรื่องราวของหุ่นยนต์ขนส่งไร้คนขับระดับ4ครับเพิ่มพื้นที่เก็บของรองรับการขนส่งอัตโนมัติเต็มรูปแบบเลยนะเขามีแนวคิดอย่างไรเนาะมีไอเดียอย่างไรได้ตามฟังกันในช่วงของวิสถานโลกครับ
ช่วงวิสถานโลก
วิสถานโลกครับในรายการวิทย์ดีเด็ดครับทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้วิสถานโลกครับมีเรื่องราวจากบริษัทเทคโนโลยีจากจีนนะได้เปิดตัวหุ่นยนต์ขนส่งไร้คนขับระดับ 4 ที่มาพร้อมกับพื้นที่เก็บของที่เพิ่มขึ้นและความสามารถในการทำงานอัตโนมัติเต็มรูปแบบครับบริษัทเทคโนโลยียานยนต์ไร้คนขับจากจีนนะ WeRide นะครับเปิดตัวนะหุ่นยนต์ขนส่งไร้คนขับระดับ 4 ที่มาพร้อมกับพื้นที่เก็บของที่เพิ่มขึ้นและความสามารถในการทำงานอัตโนมัติเต็มรูปแบบนวัตกรรมนี้ครับไม่เพียงแต่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการขนส่งนะแต่ยังตอบโจทย์ความต้องการของธุรกิจที่ต้องการระบบโลจิสติกที่รวดเร็วและแม่นยำหุ่นยนต์ขนส่งไร้คนขับระดับ4เนี่ยนะฮะสามารถทำงานได้เกือบเต็มรูปแบบเลยนะโดยไม่ต้องมีการควบคุมจากมนุษย์ยกเว้นในสถานการณ์ที่ซับซ้อนหรือไม่คาดคิดนะครับเทคโนโลยีนี้ใช้ระบบเซ็นเซอร์ที่ทันสมัยนะอย่างเช่นระบบนะ LiDAR นะครับนะ LiDAR เนี่ยนะฮะ LiDAR เนี่ยนะแล้วก็กล้องเพื่อสร้างแผนที่สภาพแวดล้อมรอบตัวและตัดสินใจเคลื่อนที่ได้อย่างปลอดภัยหุ่นยนต์ขนส่งไร้คนขับนี้นะยังมาพร้อมกับระบบปัญญาประดิษฐ์หรือ AI นะที่สามารถเรียนรู้และปรับปรุงตัวเองได้อย่างต่อเนื่องระบบ AI นะฮะจะวิเคราะห์ข้อมูลจากการเดินทางแต่ละครั้งเพื่อปรับปรุงเส้นทางและประสิทธิภาพ ในการขนส่งให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับนอกจากนี้ยังสามารถทำงานได้ตลอด 24 ชั่วโมงทั้งกลางวันและกลางคืนจึงช่วยลดเวลาและค่าใช้จ่ายในการขนส่งได้ เทคโนโลยีการขับเคลื่อนอัตโนมัติยังสามารถตรวจจับสิ่งกีดขวางและสภาพถนนแบบเรียลไทม์ซึ่งจะช่วยให้ยานพาหนะสามารถปรับเปลี่ยนเส้นทางได้โดยอัตโนมัติในกรณีที่เกิดอุปสรรคหรือมีการจราจรติดขัดและระบบ AI นะยังช่วยให้ระบบสามารถเรียนรู้พฤติกรรมการจราจรในแต่ละพื้นที่เพื่อเพิ่มความปลอดภัยและความแม่นยำในการขับขี่นะครับหุ่นยนต์ขนส่งอัตโนมัติได้เริ่มทดสอบการให้บริการในเมืองใหญ่หลายแห่งเลยนะโดยเน้นการขนส่งพัสดุระยะสั้นระหว่างศูนย์กระจายสินค้าและจุดรับส่งพัสดุเทคโนโลยีนี้ช่วยลดระยะเวลาการจัดส่งลดต้นทุนเชื้อเพลิงและเพิ่มความสามารถในการขนส่งพัสดุในช่วงเวลา นะที่มีความต้องการใช้งานสูงนะครับอย่างเช่นเทศกาลช้อปปิ้งออนไลน์หรือช่วงวันหยุดนะน่าจะแบบ3เดือน3 4เดือน4 5เดือน5อะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับความก้าวหน้าของรถตู้ขนส่งอัตโนมัติไม่เพียงแต่ช่วยลดต้นทุนนะให้กับบริษัทโลจิสติกเท่านั้นนะครับแต่ยังช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากการขนส่งนะเนื่องจากระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติสามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้พลังงานได้ดีขึ้นซึ่งบริษัทผู้พัฒนาได้คาดการไว้ว่าการนำเทคโนโลยีนี้มาใช้อย่างแพร่หลายจะช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและทำให้ระบบขนส่งมีความยั่งยืนมากขึ้นในอนาคตการขนส่งอัตโนมัติถูกแบ่งออกเป็น5ระดับนะครับตามมาตรฐานของสมาคมวิศวกรรมยานยนต์หรือ SAE โดยระดับ0หมายถึงไม่มีระบบอัตโนมัติเลยนะครับอัตโนมือแหละประมาณนี้แหละนะและระดับ5สูงสุดเลยนะครับก็คือการขับเคลื่อนอัตโนมัติเต็มรูปแบบโดยไม่ต้องอาศัยมนุษย์ก็คือไม่ต้องง้อคนเราเลยนะประมาณนี้นะส่วนระดับ4ซึ่งเป็นระดับของรถตู้ขนส่งอัตโนมัติรุ่นนี้เนี่ยหมายถึงยานพาหนะสามารถขับเคลื่อนได้เองโดยสมบูรณ์ในพื้นที่ที่กำหนดโดยไม่ต้องอาศัยคนขับเข้าควบคุมแม้ในกรณีฉุกเฉินเลยนะครับแม้ว่าเทคโนโลยีขนส่งอัตโนมัติจะมีข้อดีหลายประการนะแต่ยังคงมีความท้าทายในด้านกฎระเบียบและโครงสร้างพื้นฐานที่ต้องปรับปรุงเพื่อรองรับการใช้งานจริงอย่างไรก็ตามการพัฒนายานยนต์ไร้คนขับถือเป็นนวัตกรรมที่กำลังปฏิวัติวงการขนส่งและโลจิสติกด้วยพื้นที่เก็บของที่เพิ่มขึ้นและระบบอัตโนมัติเต็มรูปแบบจึงถือเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของอุตสาหกรรมโลจิสติกที่กำลังก้าวหน้าไปอีกขั้นนะครับก็เรื่องราวของหุ่นยนต์ขนส่งไร้คนขับนะครับในที่นี้ก็คือนะจากจีนเนี่ยนะเป็นระดับที่4ซึ่งอย่างที่บอกก็คือเป็นยานพาหนะที่สามารถขับเคลื่อนได้เองโดยสมบูรณ์ในพื้นที่ที่กำหนดไว้นะครับโดยที่ไม่ต้องอาศัยคนขับเข้าควบคุมแม้ในกรณีฉุกเฉินนะแปลว่าถ้านอกพื้นที่ควบคุมอันนี้ก็ไม่แน่นะครับอาจจะต้องอาศัยแรงกำลังคนเลยนะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ไปถึงระดับที่5นะสมมติว่าถ้าเขาพัฒนา นะครับจีนเนี่ยเขาพัฒนาหุ่นยนต์ของขนส่งไร้คนขับไปแตะระดับที่5เมื่อไหร่รับรองว่าบางทีไม่ต้องง้อคนเราแล้วนะครับนะก็ไม่รู้ว่าน่ากลัวประมาณไหนนะถ้าแบบที่ว่าหุ่นยนต์ที่ไม่ต้องง้อคนเราเลยนะครับนะใช้เขาเรียกว่าบังคับได้เองเลยล่ะนะแทบจะเป็นคนคนหนึ่งเลยล่ะประมาณนี้นะครับก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าทางจีนเองเขาจะมีการพัฒนานะครับไปอีกขั้นหนึ่งหรือไม่หรือว่าแค่นี้ก็อาจจะเพียงพอแล้วล่ะอาจจะถ้านอกพื้นที่อาจจะต้องนะเน้นคนเราเนี่ยแหละนะครับไปช่วยแต่ว่าถ้าในพื้นที่สบายครับเขาทำได้เองเลยนะครับไม่ต้องง้อคนเราเลยล่ะนะครับอ่ะท้ายรายการแล้วครับคุณผู้ฟังนะนี่คือ นะครับช่วงที่เมื่อสักครู่นี้ก็คือวิสถานโลกตอนนี้ท้ายรายการครับคุณผู้ฟังนะถ้าอยากจะฟังรายการหรือว่าอยากจะติดตามรับชมรายการต่างๆของทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้ก็ไม่ยากเลยนะครับเข้ามาที่ YouTube RMUTP Live แล้วก็เข้ามามีหลากหลายรายการให้เลือกติดตามรับชมรับฟังกันได้คุณผู้ฟังชอบรายการไหนตอนไหนก็นะติดตามนะคลิกเข้าไปแล้วก็สามารถที่จะไปรับชมรับฟังกันได้ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ติดตามได้นะฮะกับทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้และถ้าคุณผู้ฟังไม่อยากพลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live นะอย่าลืมเลยนะเข้ามาที่ YouTube ของ RMUTP Live เข้ามาแล้วอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live แห่งนี้ครับหมดเวลาแล้วครับกับรายการวิทย์ดีเด็ดครับเจอกันได้ใหม่ในตอนหน้าทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้สำหรับวันนี้ผมกระจรศักดิ์บำรุงสินมั่นผู้ดำเนินรายการสวัสดีครับ
วิทย์ดีเด็ด